ครับสวัสดีครับ มื้อนี้นำช่องพัน บ้านนา มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมา เอาบัวลง ร่องครับ นี่พี่น้องเบิ่งเด้อครับนี่ นี่ที่ผม ล้าง ทำความสะอาดดีแล้วครับ นี่ครับ มื้อนี้ผมมันครบห้ามื้อพอดีครับ ครบห้ามื้อแล้วผมเสียลงก่อนสี่ร่อง นี่ครับ
หัวก็ทั้งพวก
บุญพระบุญครับ ผมสิลงเทละสี่ร่องสิขายเทละสี่ร่อง และสี่ร่องนี่ สี่ร่องทางนี้ผมสิลงอีกที่หลังอีกห้ามื้อครับ สิลงทางนี้ก่อนห้ามื้อ แล้วก็สิ บัดนี้ผมก็สิ เอาน้ำล้างก่อนครับผม นี่ครับ ล้างแล้วก็สิเปิดน้ำถิ่ม ทำความสะอาด ที่พี่น้องก็เบิ่งติดตามต่อไปครับ นี่ นี่เลยครับพี่น้อง มาเดี๋ยวผมก็ล้างแล้ววันนี้ ล้างแล้วเปิดน้ำถิ่ม นะครับ เราต้องทำความสะอาดให้มันดี นี่ครับ ก่อนเรา เอาหัวบัวลงเราก็ต้องทำความสะอาดครับ เราก็ต้องปล่อยให้แห้งจั่งซี้แหละ เราเก็บบัวยามใดเราต้องพักบ่อก่อนให้มันแห้ง สิได้สะอาด คือผักบ่อนั่นล่ะครับ มันมีเชื้อรามีหยังมันสิได้ตาย นี่ครับ ผมถูไปดีแล้วล่ะ นี่ครับ ครับเหลืออยู่ สี่บ่อนี่ละ นี่ครับที่ผมขุด บ่อพักน้ำครับนี่ นี่ครับ เขาเฮ็ดท่อเฮ็ดคลองน้ำออกมา นี่ครับ เฮ็ดคลองลงมานี่เขาใส่ท่อครับ ใส่ท่อมองนี่ ถ้าเขาบ่ใส่ท่อนะครับ มันก็สิไหลหาดลงไปปากบ่อก็สิพัง อันนี้ท่อออกมาอยู่ช่วงนี้น้ำมันสิไหลลงกลางพอดีท่อมันสิบ่พังครับ ดินสิบ่ได้พังเพราะมีท่อแล้วทางนั้นคือกันครับ เฮ็ดไว้ เดี๋ยวสิขุดลงอีกอยู่ครับ นี่ครับ บัวล่างก็ต้องเบิดดอกอยู่ในนี้ก็ได้ ต้องมาไว้คือเซไว้ก่อนจะคืนหนึ่งครับนี่ ก่อนสิลงนี่อันนี้ผมล้างแล้วครับนี่ ล้างแล้วผมเซไว้เมื่อคืนนี่ เซไว้ทั้งแรงมาไว้คืนนึง นี่ครับ ผมมาไว้เรียบร้อยเดี๋ยวเบิ่ง มาคืนเดียว ก็ออกแล้วนี่ เห็นบ่ครับนี่ออกนอ <laughs> คืนเดียวออกนอโอ้ ออกไว้เด้ เห็นบ่ครับ นอยางงามเลย นี่แหละครับ ผมกับอันนี้ผมใส่เข่งไว้น้ำเสด็จครับ เดี๋ยวผมก็เสียไปลงทอ ลงร่องครับ นี่ครับ เดี๋ยวถ้าเบิ้งต่อไปนะครับเดี๋ยวผม สิเอาน้ำใส่ก่อน บาดนี้ผมก็สิน้ำที่ผม ล้างผมก็สิเปิดออกทิมก่อนครับ นี่เอาน้ำใหม่ นี่ครับ มันก็เปลืองแน่อยู่ธรรมดา เขาก็ต้องยอมเสียน้ำมันจังสิสะอาด นี่ครับ อืม นี่ครับ เวลาเราเปิดก็ไหลไปนี่เลยนี่มันก็ไหลลง นี่ครับ นี่ พุ่นละครับ ก็ไหลลงไปทอพุ่นละนี่ครับ นี่เบื้องน้ำนะครับนี่ ก็ไหลไปนี่เลยนี่ ที่ทอ ที่ คลองระบายน้ำ นี่ครับ ก็ไหลลงไปนี่แหละครับนี่ เห็นบ่ พอเรา ต่อมาไว้กลาง ต่อวางไว้ช่วงนี้มันก็ลงกลางพอดีครับ มันสิบ่ได้ลาดปากบ่อแม่นบ่นี่ เขาบ่เฮ็ดนี่แป๊บเดียวพังเบิดเลยครับ เห็นบ่ครับมันไหลลง ครับ ไหลดี ต้นไม้ต้นบักพร้าวใกล้ๆนี่ก็สิได้งาม ก็ได้ ชุ่มชื่นแล้วบัดนี้ ครับ ก็สิเปลืองน้ำแหน่ก็บ่เป็นหยัง เราต้องล้างแบบนี้แหละครับเพราะว่ามันเป็น ร่องไม้ ล้างให้น้ำปูนมันออกให้ปูนมันจืด นี่ครับ
ขาดปูนมันหมด
คราบปูนมันออกเบิด ได้สะอาด เวลาเรากินไปสิบ่ได้มีสารพิษ เพราะเราล้างดีแล้ว ครับ บาดนี้ผมสิเอาบัวลง ท่อเลยนะครับ บาดนี้ เทเลยล่ะ ร่องหนึ่งก็ใส่หลายอยู่ครับ พอร่องมันใหญ่ เกือบเคยเทไปแล้ว นี่ครับ ใส่หลายเติบ นี่แหละครับเรา จัดให้มันเสมอ เราใส่หลายมันก็หนา นี่ครับ เอาแต่หมูจม หมูที่มันบ่จมเราก็ไป แยกใส่ทั้งอื่น นี่ครับ นี่ครับเห็นบ่ ขึ้นเดียวได้นี่ อันนี้หัวมันที่บ่สั้นสลัดครับนี่ หนึ่งหัวสองหัวสามหัวสี่หัวมันสิมีอยู่ห้าหัวครับ พอมันมันก็สิแยกออกครับนี่ แยกออกเป็นหัวมันสลัดหัวเขาเอิ้นสลัดหัว นี่ครับ พอมันสลัดออกไปก็สิเป็นจังซี่แหละครับนี่ นี่ นี่ครับสลัดออกไปก็สิเป็นจังซี่แหละนี่ นี่พวกนี้มันสลัดแล้วนี่ นี่ก็โป่งแล้วตัวนี้ อันนี้มันบ่สั้นสลัดพอดีผมเอามาก่อน แห้งไว้โดนแห้ง หลายบัวน้ำหนองมันสลัดออกปีๆหนึ่งบัดน้อยๆ นี่ครับ ใส่หนา ใส่หลายมันก็ได้บัวหลาย นี่ครับ มีสามร่องทั้งนี้ผมก็ มื้อนี้ผมใส่แล้ว นี่ครับ มันสะท้อนแสงน้อยนึงเหลียวบ่ค่อยเห็นหรอกครับนี่ นี่ครับ อืม
มันหนาอยู่แต่มันบ่ได้ตีกันก็ว่าเด้อ
นี่ครับ
บ่แม่นว่าให้มันตีกัน
มันหนาแต่ยายมันขี้กันนะครับ ถ้ามันขี้กันแล้วมันก็สิ
ออกยาก สอน
มันสิซ้อนกันไหม มันสิซ้อนกันแล้วมันสิแท่งกันแล้วหัวหนึ่งมันสิลอยขึ้นจังซี่ผมเคยใส่ทีๆแล้ว ใส่ทีแห้งก็บ่ดีเอาปานกลาง นี่ครับ โอ้เสียที่เหลียวบ่เห็นครับ ถอดแสง นี่ครับ ครับขั้นตอนต่อไปผมก็สิเอาผ้ายางปิดครับปิดปากท่อนี่ นี่ปิดแล้วสามอัน เหลืออันนึงเอาไว้พี่น้องเบิ่ง นี่ก่อนสิปิดผมก็ สอนเอาฝุ่นออกก่อนครับนี่ มีฝุ่นบ่ก่อนเราสิปิดเราก็ต้องทำความสะอาดก่อนครับ ครับมีฝุ่นบ่ บ่มีหรอกครับ นี่ต่อไปผมก็จะเอาผ้าแยงปิดครับนี่ปิดท่อ นี่ครับ ปิดลงสิแหละ นี่ ยางหัด นี่ครับ พอทั้งขาพบจอหูแล้ว ใส่อีกเส้นหนึ่งบ่ให้ผ้าแยงมันบาน ตัวนี้เราหลูดลงต่ำ นี่ครับ บ่ให้ผ้าแยงมันบานเห็นบ่นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็สิเอาผ้ายางปิดครับ นี่ผมก็เอาใส่นี่แหละครับผ้ายาง นี่ครับ ครับเอาใส่นี่แหละ ผมใส่เชือกเครื่องนึง เชือกเครื่องนึงแล้วก็ยางเครื่องนึงครับ นี่ผมก็จะมัดจังสี่แหละครับ เสียบเครื่องนึงยางเครื่องนึงมันจัง ยืดหยุ่นได้ นี่นะครับแล้วเราก็มัด นี่ดึงสีเลย ครับดึงมาทั้งสี่เลยครับ แล้วก็ล็อก ล็อกทั้งสี่เลยมันยังบ่หลุด นี่ครับ แล้วเราค่อยดึงลงที่หลัง นี่ครับ ดึงลงได้ครับ เอาดึงยา ยามันมีหู เดี๋ยวยุงสิเขา บ่ให้มีหูเลย นี่ครับ นี่ครับ มันมีหูเลยแบบ นี่ครับ ตึงเป๊ะ นี่ครับ ลองเลย คลิปนี้จบซ้ำนี้นะครับขอฝากกดติดตามพัน บ้านนาหน่อยครับครับสวัสดีครับบ๊ายบาย